สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวหน่องมาหยัง บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย มีหยังบ่าวหน่องก็อยากมาถ่ายทอดให้ฟัง หลายคนครับ ถามมาว่า บ่าวหน่องมักเลขตัวใด บ่าวหน่องก็ สิบอกเลยเด้อครับในคลิปนี้ บ่าวหน่องเลขฝมักเลขฝัน ที่บ่าวหน่อง ฝันเห็นปู่ ศรีสัตตาครับแล้วก็หลวงปู่สวง บอกแล้วนะครับว่าบ่าวหน่องมักเลข ตัวนั้น เลขอีหยังของปู่หลวงปู่ศรีสัตตะก็คือหลวงปู่สวงก็เป็นเก่าอยู่แล้วหลวงปู่ศรีสัตตะก็เป็น ไอ้เก้าโคดเจ็ดเสียน บอกแล้วนะครับเก้าเจ็ด บ่าวหน่องบอกในตรงนี้นะครับเก้าเจ็ด เป็นเลขที่บ่าวหน่องมักครับ เหลือ เลขหลักกิโล นะครับเนาะ จะสิว่าจังไดครับงวดนี้ บ่าวหน่องกับมักตัวนี้ ผู้ใดมัก ก็ลองเบิง ผู้ใดบ่มักก็ผ่านครับผม เรื่องมักบ่มักมันห้ามกันบ่ได้ เนาะครับเนาะ ผมสิบังคับให้ไผมามักนำผมก็บ่ได้ อยู่ที่ความพอใจแล้วก็ การพิจารณาของแต่ละคน นะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่อง สิเอาให้เบิง เดี๋ยวสิว่าบ่าวหน่องตัวแคปไว้เลยก็ได้ นะครับเด้อ นี่ครับ ตามนี้ นี่แหละครับตัวเลขของบ่าวหน่อง เบิ่งไว้เพื่อพิจารณา เพราะว่าบ่าวหน่องพูดจริงทำจริง ซื้อก็ว่าซื้อบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อ นะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิมีความฝันอีหยังสิมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวมาฟังครับผม คืนหนึ่ง ฝันว่ารถหายครับ รถป้ายแดงหาย เฮ็ดจังไดน้อบาดนี้ สิหาเห็น ไปถาม นำผู้ใดเขาก็บ่เห็นไปตามหาหม้องใดก็บ่เห็น รถป้ายแดงหายครับ ก็เลยได้ไปแจ้งความในฝันน่ะไปแจ้งความว่ารถหาย บัดนี้ก็เลยว่า สิเฮ็ดจังไดจังสิ หารถคันนี้เห็นว่าซั่น ก็เลยเอิ้นคน ว่าไปหารถซอยแหน่ไปหารถซอยแหน่ รถเสียรถออกมาใหม่ๆเฮ็ดจังไดน้อบัดนี้รถคือมาเสียยามนี่ว่าซั่น ซื้อมาใหม่ๆเลยป้ายแดงเลย ก็เลยว่า ภาวนา ก็เลยนั่งลงพนมมือ ว่า รถเพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ให้หาเห็นไวๆเนี่ยทอดว่าซั่น บ่ทันได้ขี่บ่ทันได้หยังเลยว่าซั่นเอามาจอดเฮือน ก็หายแล้วว่าซั่น จังใดจังเป็นแนวนี้ว่าซั่น เทิงเทิงฮ้องเทิงไห้เด้ เทิงฮ้องเทิงไห้ตานี่ ปูดตานี่บวมเบิดผู้ใดก็ว่าเออใจเย็นๆผู้ เดี๋ยวก็เห็นดอกเพิ่นว่าจังซี่ ก็สิเห็นจังไดล่ะหาอยู่นี่ โดนแล้วว่าซั่นบ่เห็นจักเทื่อว่าซั่น ก็เลยว่า ผู้ใดเขาก็ปลอบใจ ว่าเออเดี๋ยวก็เห็นดอกว่าซั่น ก็เลยว่าสิเห็นจังไดล่ะหามานี่โดนแล้วว่าซั่น หามานี่ตั้งหลายมื้อแล้วแจ้งความตำรวจก็บ่เห็นนี่หยังจังไดก็บ่เห็นเพิ่นว่า ก็เลย คิดในใจ คือสิบ่ได้คืนแล้วล่ะว่าซั่นรถคันนี้ เสียแล้วก็สิเสียตัวก็สิได้ผ่อนกุญแจไปว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ยมันสิเป็นจังซั่นบ่ว่าซั่น ก็เลย ยกมือใส่หัว สาธุ อันขอให้ เห็นรถในเด้อว่าซั่น รถขาน้อยกำลังซื้อมาใหม่ๆ ก็สิมาเสียได้จังใดว่าซั่น ค่างวดก็ยังทันได้ใช้ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเว้าเว้าไปขอไป เว้าได้สุดความ เว้าได้สุดความ ก็ได้ยินเสียงคนฮ้องมา บอกข้างหลัง พอแล้วพอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วรถนั่น ทางนี้เห็นแล้วก็ได้ยินแล้วว่าเห็นรถแล้วก็ดีใจเนาะ ฟ้าวแล่นไปเบิ่ง แม่นอีหลีครับ รถคันนั้นเห็น กลับมาอีหลี ก็เลยโอ้ยดีใจหลายว่าซั่น ไปเห็นอยู่ไสล่ะ จังแล้วก็จอดอยู่ หม้องนี้ที่เพิ่นว่า ก็เลยว่าเอ๊ะ จอดอยู่จังไดคือจังย่างหาอยู่คือจังบ่เห็นผู้ใดก็ย่างหาก็คือจังบ่เห็น บัดสิเห็นก็เห็นง่ายๆเนาะว่าซั่น เลขทะเบียนรถเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะให้เด้อครับ เลขทะเบียนรถป้ายแดงครับ รถป้ายแดงอีหลีเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปะทะเบียนรถไว้ให้ลองเบิ่ง เพื่อมักครับ ดูไว้เพื่อพิจารณาดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ฝันว่ารถหายแต่ได้คืนครับ ก็บ่แน่ได้ครับ อาจสิมา ทะเบียนรถก็ได้ อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับผม เนาะ ส่วนตัวเลข เดี๋ยวบ่าวหนองแปะไว้ให้ทะเบียนรถ เนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองก็สิไปหลักกิโล ลอยจักหน่อยครับ ลอยอีกจักหน่อยเพราะว่า วันพระบ่าวหนองจังสิไป นะครับเนาะ จังใดก็อดใจครับเพราะว่ามื้อนี้เดือนนี้มีจักพระเดือนนี้มีสามพระบ่แม่นบ่ มีพระยี่สิบสี่กับพระสามสิบ คอยติดตามครับ งวดที่ห้าของหลักกิโลครับ ผีไอ้พาม หลักกิโลบอกเลขครับ บ่าวหน่องฝันอยู่เด้ แต่บ่าวหน่องบ่ทันบอกครับ เดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังอีกเทื่อนึง ฝันเกี่ยวกับหยัง เกี่ยวกับอ้ายเพิ่นนั่นล่ะครับ ของแท้ ของจริง บ่ต้องใส่ตัวแสดงแทนครับ ฝันบ่าวหน่องก็บอกว่าฝัน บ่ฝันบ่าวหน่องก็บอกว่าบ่ฝัน บ่าวหน่องคนตรงๆครับผม เว้าหยังก็คือตามนั้น เลข ปู่ศรีสัตตะบ่าวหน่องบอกแล้วนะครับว่าบ่าวหน่องมักเลขหยังย้ำให้อีกเทื่อนึงก็ได้ เก้าเจ็ด มันบังเอิญ ไปตรงกับเลขดังเมืองฝั่งโขงเขานำ อันนี้บ่าวหน่องบ่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาแต่ถ้าบ่าวหน่องแต่งเรื่องนะ แล้วถือเลข บ่าวหน่องสิแต่งเรื่องอยู่ตลอดครับ ความฝัน บ่าวหน่องลงให้ฟังเบิดแล้วล่ะครับ ที่ว่าฝันเห็น ปู่ศรีสัตว์ แล้วก็ฝันเห็นไอ้ไข่ บ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว แล้วลอตเตอรี่บ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้ว เดี๋ยว <laughs> เห็นกันแล้วแม่นบ่ ถ้าผู้ใด เลื่อนผ่านคนนั้นก็อาจสิบ่เห็นครับ แต่ถ้าผู้ใดเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบ ก็สิเห็น แล้วแต่ผู้มักครับ ทุกอย่างอยู่ที่เรา ศรัทธา ศรัทธาสิ่งไหน เราก็จะได้สิ่งนั้นครับผม คือจังบ่าวหน่องศรัทธาปู่พญานาคทุกพระองค์ บ่แม่นว่าเจาะจงว่าองค์ใดองค์หนึ่ง ทุกองค์ครับที่เป็นปู่พญานาคบ่าวหน่องศรัทธาครับ บ่าวหน่องเราบ่เคยบังคับให้ผู้ใดมาศรัทธากับบ่าวหน่องนำ แต่ได้ก็ลองพิจารณาดูครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้า เลขปู่ศรีสัตตนาคราชครับผมเก้าเจ็ด ลองเบิ่งครับผมสวัสดีครับ